อรุณสวัสดิ์ morning นะคะ Selamat pagi เจ้าอัน กับดอกไม้ยามเช้านะคะ สดชื่นยามเช้ากับดอกไม้บ้านบ้านนะคะ อากาศดีลมดีดอกไม้ปลิวไปปลิวมานะคะ ต้นนี้พี่กวินซื้อมา สิบแปด เหรียญนะคะ สิบแปด เหรียญเอามาลงดินแล้วค่ะ สิบแปด เหรียญนะคะ ต้นนี้สวยมากชอบมานานแล้วค่ะ พี่กวินยังไม่รู้ชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยวจะไปหาดูว่าชื่ออะไรเนาะ เห็นมานมนานแล้วค่ะ ดอกไม้นี้เขาทนทานมาก เวลาเขาบานแล้วก็จะบานหลายวันเนาะ พี่กวินเห็นบางทีคนอื่นเขาปลูกเนาะ เวลาเราผ่านทางนั้นเราจะเห็นทุกวันเลยค่ะ เขาจะบานเห็นให้เห็นตลอดปีเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่กล้าจะไปขอเขาเนาะ ก็เลยไปซื้อค่ะ ไปซื้อ สะสมเงินอยากซื้อดอกไม้แล้วก็ซื้อเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ ดอกไม้ยามเช้านะคะ เสียงเขียดได้ยินไหมคะ นานแล้วนะพี่กวินไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ได้ยินทุกวันแล้วค่ะ เสียงเขียดเสียงกบเนาะ เสียงองอ่างเนาะ เวลาฝนตก <laughs> ธรรมชาติเนาะ นี่แหละค่ะ บ้านปลายชีวิตของเราอาจจะได้พบแบบนี้บ้างก็สดชื่นดีค่ะ เช้าๆตื่นขึ้นมาก็ได้ได้เห็นบรรยากาศดีๆบ้างเนาะ เสียงอะไรอะ เสียง เอ่อ เขียดจุกจิกจุกจิกในน้ำในนาเนาะ ก็สดชื่นตาสดชื่นใจค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับบรรยากาศยามเช้ากับดอกไม้สวยๆของพี่กวินนะคะ